เสียใจแล้วบอกกันไปมาทางนี้ตัก
เดี๋ยวนี้ถ้วยหนึ่ง
เอาเลยถ้วย
นั่นของแซ่บเนี่ยบัดนี้อ้าวพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งของแซ่บพุ่นน่ะ
นี่เย็นนะ เออใจเย็นแน่โอ้ยฝ่าไหล
เนี่ย เย็น
อืม
โอ้ยยังเล่าแล้วบัดนี้
แกงออมแกงออมแกงออมในตำนาน สูตรพยาปาน
โอ้ยยังเล่าใช่ไหม
วางมานำเด้อ
เออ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 
งานบุญได้จังได้กินเนี่ย
โอ้ยยังบุญนี่กินได้ เอ้า
เล่นอยู่บ่ไหวเลย
เอานี้เนาะ
ก็เจ้า พี่พี่
อืม ให้พี่พี่ เยี่ยมมือหัว
บ่ฝุ่นฝุ่นไหวเมียบ่ได้เอาไปมันหักเนาะนี่เมีย
นะ พ่อพ่อที่ไหนหรอ
มามาพี่น้องพูด เนื้อสด
แดง
ๆงานบุญ งานดองงานดองของเฮามื้อนี้
เขียนตัวนี้ดื้อผมไปต้มน้ำกันบ่
หมู่สิบอีกแล้วพี่น้องหมู่สิบ
ผ่าก่อน
คุณพ่อเจ้าภาพเพิ่น
เอาไว้ซะก่อน
ตัวนี้นะหยาบๆนี่เขาเอาไว้
คุณพ่อเสถียรคันติเรืองนะครับผม วันนี้เขาก็มาร่วมบุญ สามัคคีร่วมใจนะครับผมในชุมชนนะครับผม
มันเป็นโทษแต่เท่า
ครอบครัวแม่บ้าน มากันพร้อมหน้า
ก็เอาใหม่
นี่ประธาน สหกรณ์นะครับ
ยังน่ะ
ต้มน้ำที่ร้าน
มาร่วมบุญ สุขุสุขคนครับผมพี่น้องบ้านไกลเรื่อนเคียง ลาบแดง
นี่สอน
เชิบเชิบครับผมมื้อนี้ก็มื้ออื่นเป็น งานกินดองมื้ออื่นวันที่สี่นะครับมื้อนี้ก็เป็นงาน มื้อเตรียมงาน วันนี้เป็นวันเตรียมงานเฉพาะวันเตรียมงานนะครับ มื้ออื่นเป็นวันมือมือแต่งครับผม เฉพาะวันเตรียมงานนะครับผมของคุณพ่อเสถียรคันติเรืองนะครับผม เจ้าหน้าที่อบตนะครับผมเทศบาลตำบลพลงามพระเดชนะครับผม
สอนให้กับพี่สอนอีกล่ะ
เนี่ย
โอ้
ไม่แต่แนว
นี่เนี่ย
ขอร่วม เรียนเชิญครับผมมาร่วมเป็น
ก็เราเฮาเราขาวเฮา
แขกรับเชิญได้หลายท่านนะครับ มาร่วมยินดีนะครับผมงานดองนะครับผมงานกินดองร่วมยินดีของ เอ่อลูกสาวเพิ่นที่แต่งงานนะครับ ของคุณพ่อเสถียรคันติเรืองนะครับ
โอ้ กล้าจับห้วยรามซ่อน
วันที่สามหนูนี่มื้อนี้ตรงกับวันที่สาม วันที่สามมกรานะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ปีใหม่ครับผม มันมานครับผมร่ำรวยๆครับผม ทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้นะครับผมเจ้าภาพนะครับผม แล้วก็ คนที่ เขามาร่วมงาน อืมอืมประเพณีสืบสานตำนานของอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็ได้ พ่อปานครับผมเพิ่นจัดเมนูให้ อ่อม
ออมเครื่องใน
เบิดสิเบิดแล้ว <laughs> อ่อมในตำนานครับผม สูตร ในตำนานครับผมอีสานบ้านเฮาครับผมสืบตำนานกัน มา กินบุญนำกันครับผมพี่น้องพุ่น ซอยเนื้อซอยเนื้อมื้อนี้ก็รับหน้าที่ ซอยเนื้อครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน สักพักหนึ่งก็น่าจะมีเครื่องเสียง เขามาลงครับผม ตอนนี้เสิร์ฟๆกัน เพราะว่าเราต้องเตรียมการนะครับผมมื้อนี้ก็เตรียมการยกเต็นท์ยกโต๊ะนะครับผม บ้านไก่เลื่อนแข้งครับผมสามัคคีร่วมใจนะครับผม ซอยการซอยงานของคุณพ่อเสถียรขันติเรืองนะครับผม เจ้าหน้าที่ เทศบาลตำบลโพนงามนะครับ เครื่องเสียงกำลังลงมาโพนโพนโพน สักพักหนึ่งสิได้ยินเสียงครับ เครื่องเสียงลงมาแล้วนะครับ
จานจานถามมาเดี๋ยวยังโตแล้ววะ เดี๋ยวยังโต
พญากำนันพญากำนันเอ่อไม่ใช่ วันนี้ก็เป็นงานเตรียมงานนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวอัปเดต ให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวรับชมกันอีกทีหนึ่งครับผม